สวัสดีครับอยู่กับพวกเรานะครับในช่อง FAMILY SRITHAPTHAI นะครับผม วันนี้พวกเราจะพา น้องสุพรรษานะครับ และพี่ฟิล์มนะครับพวกเราจะไปด้วยกันนะครับวันนี้ จะไป ที่บ้านของน้องทองคูณนะครับผม ได้ยินข่าวว่า บ้านของน้องทองคูณนะครับเขาจะมีงานบุญในวันพรุ่งนี้นะครับผม ก็เลย อยากจะพาสุพรรษานะครับ ไปถามข่าวสักหน่อยครับน้องฟิล์ม
ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI ค่ะ
ครับตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่บ้านของ น้องทองคูณนะครับผม น้องหมาก็มาเยอะนะครับสุพรรษาก็มา น่ารักจังเลยครับผม สุพรรษาไม่กลัวหมาเลยนะครับ <laughs> อย่าไปทำน้องหมา อย่าไปทำน้องหมา คุณปู่ก็ไปแล้วนะครับ น้องจิก็ไปก่อนแล้วนะครับผม งานบุญในวันพรุ่งนี้นะครับโอ้ สาธุนะครับผม โอ้มาแล้วครับ โอ้มาแล้ว โอ้วิ่งตามพี่สาวมาแล้วครับโอ้ วิ่งไปแล้วครับวิ่งเข้าไปแล้วโอ้ โอ้โห อยู่ตรงนั้น โอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับโอ้ดีใจดีใจสุพรรษาดีใจครับ ได้มาเยี่ยม บ้านของ น้องทองคูณนะครับผมสุพรรษาก็เคยมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ คุณปู่ก็มาครับ โอ้ดีใจดีใจ สุพรรษาดีใจครับผม สุพรรษาดีใจ ซึ่งข้างในนี้ก็จะมีช้าง หลายเชือกเลยนะครับเดี๋ยวเราไปถามเจ้าภาพกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับผม จ้า
เป็นไงครับ
สวัสดีครับ
งานอะไรครับ
อ๋อไองาน ตักบาตร ไอ้มนต์พระมาสันเพชรแล้วก็ทำบุญให้สบายแก้วด้วยครับ
อ๋อทำบุญให้ชบาแก้วใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อนี่ครับผมชบาแก้วเนาะ อ๋อ วันนี้เราก็พาน้องสุพรรษามาเยี่ยมนะครับ
ครับ ก็เราจะขึ้นลงช้างใหม่ด้วยพร้อมกันด้วยครับ
ครับผม ได้ยินข่าวว่าจะมีงานนะครับผมก็มาเยี่ยมมาดูกันหน่อยนะครับ
ครับผม
พี่น้องชาวช้าง สุพรรษาก็มานะครับวันนี้ คุณพ่อก็ไปรับพี่ฟิล์มมานะครับ
หมามันไล่อ้อมไปทาง
นิมนต์พระมากี่รูปครับ
สี่รูปครับ
โอ้สาธุครับผม
เพราะว่าพระวัดเรามีแค่สี่รูปครับ
ได้ครับโอ้ จะทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปให้กับน้องชบาแก้วนะครับผม สุพรรษาก็มาด้วยโอ้น่ารักมากเลยวันนี้สุพรรษา มาเยี่ยมมาเยียนนะครับผม พี่น้องชาวช้าง น้องทองคุณอยู่ตรงไหนครับนี่
ตายตอนไหน ตายตอนไหน หมายถึงว่าตายตอนไหนไม่ใช่ตายอยู่ที่ไหน
อะไรครับปู่กับหลานนี่คุยอะไรกันครับ
ไม่ใช่บ้าแก้วตายอยู่ที่ไหน
อ๋อน้องชบาแก้วเขาเสียอยู่ที่ไอ้บึงกาฬ
ตายนานยัง
ไม่ถึงไม่ยังถึงเดือนหรอกวะ
เนี่ยครับ
รถอยู่ไหน
เจ้าภาพเอากล้วยมาให้กินแล้ว กินดีๆลูกกินดีๆ สุพรรษามากับพี่ฟิล์มนะครับผม ทองคุณอยู่ไสนี่ โอ้
เอาไปหาเขาพูดป่ะ
สามาสา
เขาไปได้บ่
สา
ได้อยู่นะ
สา
ไปหาน้องทองคุณหน่อยปะ
แล้วก็เทกินด้วยกันเลย
ทางนี้แหละมาทางนี้
ไปทางนู้นแหละแล้วก็เทกินด้วยกัน
ครับครับ เดี๋ยวรอก่อน
เออ เออ
ตัวใหญ่ทำน้องไหมครับตัวใหญ่นี่
เออสา
ไม่ทำรับประกันได้เลยครับไม่ทำ
สามานี่สา สาเอ้ย
มาที่นั่ง ไปหาน้องทองคุณหน่อยเร็ว สาเอ้ยไหม <laughs> ไปพี่พิมพ์เดินก่อน เดี๋ยวเราจะได้ชม บรรยากาศในงานบุญในวันพรุ่งนี้นะครับผม งานบุญในวันพรุ่งนี้นะครับมาแล้วแม่ดอกรักนะครับผม แม่ดอกรัก มากินกล้วยกับน้องเร็ว เนี่ยครับน้องทองคุณ โอ้ เราก็อยู่ หมู่บ้าน20หลังด้วยกันนะครับ ไปหาใครอีกนะมากินกล้วยเร็ว
มานี่มานี่สามานี่มานี่นี่นี่กล้วย
กินกล้วยกินกล้วยคุณแม่ดอกรักนี่ครับผม กินกล้วยกับน้องทองคูณนี่น้องทองคูณอยู่นี่เอง ทองคูณอยู่นี่เองนะครับสุพรรษา แหมดีใจสุพรรษามาหาน้อง
อ๋อ ไอ้พ่อไม้พรุ่งนี้จะเอาพ่อใหญ่เสียไทยมาด้วยใช่ไหม
ครับผม เดี๋ยวจะเอาพ่อใหญ่ศรีไทยมาด้วยนะครับวันพรุ่งนี้นะครับผม มาร่วมในงานบุญนะครับ
ครับ
มาเอาบุญนำกันครับผมพรุ่งนี้เอาพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI มา
มาเสริมบารมีเนาะ
ครับเสริมบารมีตรงนี้หน่อยครับแล้วก็มาฟังเทศน์ฟังธรรมเนาะ
ครับผม
กับ พระคุณเจ้านะครับที่จะมา ในวันพรุ่งนี้นะครับผมนิมนต์พระมาสี่รูปเนาะ
สี่ครับ
ครับผม ก็พาใครมาบ้างครับเชิญใครบ้าง
ก็ หมู่บ้าน20หลังเราแล้วก็ทางบ้านผมด้วยครับ 4-5 ท่านครับ
อ๋อผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่
ครับท่านพ่อท่านแม่ท่านอะไรก็
ผู้เฒ่าผู้แก่ครับผม น่ารักมากครับวันนี้ให้สุพรรษามาเล่นกับทองคูณด้วยนะฮะ ส่วนทางนู้นก็เตรียมงานกันนะครับยกเตียง
ครับครับ
ครับยกเตียงมา ไว้ให้นั่งนะครับผม ครับผม แล้วลูกหลานไปไหนหมดครับนี่
อ๋อไปตลาดอยู่ครับ
อ๋อยังไม่มากัน
ครับซื้อของไว้พรุ่งนี้เช้าครับ
ครับเพราะว่าพรุ่งนี้น้องฟิล์มเขาไปโรงเรียนนะครับวันนี้วันพุธก็คุณพ่อไปรับมา ก็เลยพาสุพรรษามาถามข่าวด้วยนะครับมาเล่นกับทองคูณ มีงานบุญในวันพรุ่งนี้ครับก็พ่อใหญ่ก็จะมานะครับพรุ่งนี้ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม
ไม่เป็นหรอกเราไม่
พ่อใหญ่ก็จะมานะครับ ในวันนี้โอ้แม่ดอกลัก
น่า
แม่ดอกลักก็ชอบช้างเด็กนะครับผมเป็นแม่เลี้ยงเลยนะครับ
ข่าวดี
ครับผม สุพรรษาหาแม่ดอกรักเหรอ โอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้เนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
มาเยี่ยมครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับผมยินดีครับ
พรุ่งนี้ก็เอาพระใหญ่มาเสริมบารมีให้หน่อยนะครับ
ได้ครับพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนครับพวกเรา บ้าน20หลังทีมงานช้างนะครับผมเดี๋ยวเราค่ำแล้วเรา พาสุพรรษาไปบ้านก่อนนะครับ พรรษามานี่กลับบ้านลูก หนูยังไม่อยากกลับเลยพี่ฟิล์ม กลับลูกกลับแล้วกลับแล้วค่ำแล้ว
มาใหม่แล้ว
ค่ำแล้วค่ำแล้วต้องกลับก่อน
ไปพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่
ได้ครับโอ้คุณปู่ก็มาฟูจิก็มานะครับ พาพี่ฟิล์มพาน้องกลับบ้าน ไปแล้วครับโอ้ชบาแก้วไปก่อนนะเจอกันพรุ่งนี้ชบาแก้ว ไปแล้วพี่ฟิล์มไปแล้วโอ้ elephant baby baby elephant good baby elephant happy happy good luck โอ้ good luck father mother โอ้ bye bye good luck thank you Baby elephant สุพรรษา bye bye น้องฟิล์ม bye bye เร็ว bye bye โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับผม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็ต้องขอ bye bye ท่านผู้ชมไม่เพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ